วันนี้ PailinFlow จะพาไปมูที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ วัดนี้มีชื่อว่าวัดทิพวารีวิหาร เป็นวัดสายบุญสายมูแบบครบจบในที่เดียว ทั้งขอพรเรื่องงาน เงิน สุขภาพ ความสำเร็จ และยังมีเทพเจ้าหลายองค์ให้กราบไหว้ด้วยนะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะคะ จะเจอกับพื้นที่ให้นั่งสมาธิ ซึ่งเป็นจุดแรกที่แนะนำให้ทุกคนหยุดพักใจทำจิตใจให้สงบก่อนเริ่มไหว้พระค่ะ หลังจากนั่งสมาธิแล้วก็มากราบพระประธานก่อนเลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีเสริมสิริมงคลให้ชีวิต เดินมาทางขวามือจะเจอกับเจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้าแห่งความเมตตา ขอพรเรื่องสุขภาพ ความสงบ และการคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีได้เลยค่ะ ทางซ้ายมือจะเจอกับเจ้าแม่ทับทิม เทพีแห่งท้องทะเล ท่านช่วยเรื่องความปลอดภัยในการเดินทาง ความมั่นคงของครอบครัวและสุขภาพด้วยค่ะ ถัดมาเป็นพระกสิติคันโพ ท่านช่วยปลดปล่อยความทุกข์ คุ้มครองวิญญาณ และเสริมความสงบภายในจิตใจ อีกองค์ที่ห้ามพลาดคือเจ้าพ่อมังกรเขียว เทพแห่งความสำเร็จ โชคลาภ การงาน และอำนาจบารมีค่ะ ด้านนอกมีจุดถวายตะเกียงน้ำมัน เป็นการเสริมแสงสว่างในชีวิต ให้เจอทางที่ชัดเจนขึ้น และมีพลังในการก้าวต่อไปค่ะ นอกจากนี้ยังมีเทพเจ้าอีกหลายองค์ภายในวัดที่สามารถขอพรได้ตามความศรัทธา เรียกว่ามาทีเดียวได้ครบทุกด้านเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่อยากให้พลาดนะคะ คือใบเซียมซีของที่นี่แม่นมากค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ใน PailinFlow คลิปหน้านะ จะพาไปที่ไหนต่อรอติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย